แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่ 401 แต่แล้วเย่คงก็ต้องหยุดชะงักเพราะร่างหนึ่งเป่ยถังยุ่นตามมาทันในไม่ช้า พี่เย่คงปล่อยข้าลงเถอะอันฉีซีพยายามดิ้นตัวขณะที่เสียงของเย่คงก็ดังอู้อี้ขึ้นพี่เย่คงเป็นอะไรไปทำไมหายใจหอบอย่างนั้น ฮ่าฮ่าเจ้าหนักเกินไปแล้วล่ะเย่คงยิ้มพลางส่ายหัวเขาค่อยๆวางตัวเธอลงและในเวลานี้คนทั้งสามก็ยืนเผชิญหน้ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่มีใครกล้าขยับตัวเคลื่อนไหว อันฉีซีข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งกลับมาหาข้าเสียแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าดูแลเจ้าอย่างดีหรือแม้แต่เด็กในท้องของเจ้าก็เช่นกันข้าไม่รังเกียจที่จะปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่เป่ยถังยุ่นจับคันธนูในมือของเขาและพูดด้วยท่าทางมั่นใจ เป่ยถังยุ่นหยุดหน้าด้านหน้าทนเสียทีท่านคิดว่าข้าจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดหรือคนหน้าซื่อใจคดอย่างนี้สิ่งที่ไม่ใช่ของท่าน ไม่ได้เกิดมาเพื่อท่านให้ตายท่านก็ไม่มีวันได้มันมาครอบครองต่อให้จะพยายามเพียงใดก็ตามท่านจะต้องตายอย่างเจ็บปวดทรมานอันชีซีตะคอกดัง เฮ้อเช่นนั้นอย่าหาว่าข้าใจร้ายแล้วกัน เจ้าอย่าได้คิดว่าใครจะมาปกป้องเจ้าได้และถ้าข้าอยากให้มันตาย มันก็ต้องตาย เป่ยถังยุ่นพูดและยิ้มอย่างน่าขนลุก นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะตัดสินเองได้ชีวิตของเย่คงคนนี้อยู่ในมืออันชีซีและหากคนอื่นต้องการมัน เขาก็ต้องจ่ายชีวิตตัวเองมาเพื่อแลกไปเย่คงหัวเราะเยาะ แต่ทั้งเขาและอันชีซีต่างรู้ดีว่ากำลังถึงทางตันภายในสนามรบที่กำลังดุเดือด เป่ยถังยุ่นกัดฟันด้วยความโกรธเขายกลูกธนูพร้อมด้วยคันธนูขึ้นสูงแล้วชี้หัวศรไปที่เย่คงและจู่ๆร่างหนึ่งก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอันฉีซีพร้อมที่จะเคลื่อนตัวหนีแต่ชายแปลกหน้าก็บีบข้อมือของเธอไว้ทำให้ร่างกายเธอไม่อาจขยับได้ราวกับเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ เย่คงเองก็หลบเลี่ยงลูกธนูได้อย่างว่องไวเขาคว้าตัวอันฉีซีที่กำลังแข็งทื่อมาไว้ในอ้อมแขน พี่เย่คงอย่าไปแตะต้องตัวเขาเขามีพลังประหลาดอันฉีซีร้องอุทานขึ้นหลังจากที่เธอรู้สึกตัว เป่ยถังยุ่นตระกูลของปรมาจารย์ผู้นี้มาจากที่ใดเย่คงถามเป่ยถังยุ่นเสียงแข็งเขารู้ได้ทันทีว่าบุคคลตรงหน้าไม่ได้มาจากตระกูลธรรมดาและไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะรับมือได้ เหตุใดไม่วิ่งตามแล้วไปถามเขาเสียเองเล่าเป่ยถังยุ่นโกรธมากขึ้น เมื่อเห็นว่าเย่คงไม่เล่นเกมตามเขาและวิ่งไล่ตามชายคนนั้นไป ลูกธนูในมือของเขาพุ่งออกอีกครั้งและลูกธนูอีกมากมายก็ไล่หวดตามมาอย่างไม่รู้ต้นทาง เย่คงรีบพาอันฉีซีวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่มองกลับหลังเขาวิ่งเร็วกระทั่งเกือบจะเสียหลักล้มเซไปอันฉีซีตีแขนเขาซ้ำๆด้วยความเป็นห่วงพี่เย่คงพี่เป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่วางข้าลงแล้วให้ข้าดูแผลก่อน ไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไรเย่คงกัดฟันตอบ ข้าไม่เชื่อเราหนีมันไม่พ้นหรอกเชื่อข้าเถอะพี่ต้องปล่อยข้าลงแล้วหาโอกาสช่วยเหลือข้าในภายหลัง เพราะถ้าพี่วิ่งตะลุมทั้งที่อุ้มข้าอยู่ข้าก็มีแต่จะเป็นภาระเราไม่อาจหนีพ้นแน่ อันฉีซีพูดยังไม่ทันจบเย่คงก็แทรกขึ้นดังนี่เป็นโอกาสสำคัญหยุดพูดไร้สาระได้แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าไม่เคยอยากปล่อยเจ้าไปไหนเลย เจ้าจงจำวันนี้ให้ดีและหากวันหนึ่งข้าตายเพราะเจ้าอย่าได้ลืมข้าขอเพียงเท่านั้นเป็นครั้งแรกที่เย่คงตะคอกเสียงดังใส่อันชีซีอย่างฉุนเฉียว ไม่พี่จะต้องรอดพี่ต้องรอดูหน้าลูกข้าและถ้าเราพบเป่ยเป่ยเราสามคนก็จะอยู่ด้วยกัน พี่ชายเย่คงสัญญากับชีซีได้ไหมอันชีซีพูดอย่างลนลาน ข้าสัญญาเราจะอยู่ด้วยกันกรามที่เย่คงกัดไว้แน่นเริ่มคลายลง เขายังคงมุ่งหน้าวิ่งต่อไป อันชีซีขยับตัวพลันแขนของเธอก็สัมผัสบางสิ่งที่อุ่นชื้นตาของอันชีซีเบิกโพลงปล่อยข้าเธอปล่อยข้า อีกฟากหนึ่งที่เป่ยถังยุ่นยืนอยู่เขาหันถามทหารด้านหลังอย่างเศร้าโศกข้าจะตามพวอมันทันหรือแม้ว่าลูกศรนั่นจะมีพิษมหาศาล แต่การจับอันชีซีไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ผีเฒ่าจ้องมองยอดพระราชวังที่อยู่ไม่ไกลพลางส่ายหัวช้าๆอย่างน้อยลูกธนูของข้าก็มีมากพอที่จะฆ่าเย่คงได้ฮือ บทที่402ไม่นานหลังจากที่ผีเฒ่าพูดจบร่างของเขาก็หายไปในทันทีทิ้งไว้เพียงเป่ยถังยุ่นที่มีใบหน้าซีดเซียวโดยไม่ทันได้พูดอะไรกลับไป บนยอดพระราชวังมีคนคนหนึ่งนั่งอยู่บนนั้นเงาของเขาเลือนรางเห็นชัดเพียงคราวยาวและผมปลิวไสวตามลมในท้องฟ้ายามราตรี การดำรงอยู่ที่สูงสุดอย่างแท้จริง เป่ยถังยุ่นทำได้เพียงมองเขาและไม่รู้ว่าชายนิรนามคนนั้นเป็นใครแต่เมื่อเห็นว่าเขาไม่ยอมขยับตัวและเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างนิ่งเงียบมันก็ดูน่าสะพรึงเกินไปเป่ยถังยุ่นและสายตาเขาไม่ใส่ใจและยกฝีเท้าวิ่งไปข้างหน้าแต่จู่ๆเขาก็ถูกแรงโน้มถ่วงบาอย่างกระชากตัวไว้เป่ยถังยุ่นหันมองไปบนยอดวังเห็นว่าชายคนนั้นยังคงนิ่งงัน มีเพียงเสียงแผ่วเบาก้องในสายลมของม้าเหล็กที่เขาขี่อยู่ กลับไปซะเสียงหนึ่งออกคำสั่งพร้อมกับพลังท่วมท้นพุ่งเข้าหาเป่ยถังยุ่นและของแข็งล่องหนที่กระแทกเข้าหน้าอกของเป่ยถังยุ่นเขารู้สึกเจ็บจนชาและในไม่ช้าเลือดก็กระอักออกเต็มปากของเขาเป่ยถังยุ่นมองชายคนนั้นอย่างตกตะลึงเพียงเขาออกเสียงคำเดียวก็สามารถสร้างพลังทำลายล้างที่รุนแรงเช่นนี้ได้หรือ คนหรือผีเป่ยถังยุ่นถามตัวเองในใจ เลือดที่เปียกชื้นและอุ่นยังคงไหลออกจากร่างกายของเย่คงไม่หยุด อันชีซีกอดร่างเปื้อนเลือดของเย่คงและนั่งลงกับพื้นเธอมองดูแผ่นหลังของเย่คงอย่างหดหู่ลูกศรอัดแน่นผักอยู่บนแผ่นหลังชายหนุ่มอันชีซีกัดริมฝีกตัวเองแน่นเธออดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาออกมาไม่กล้าแม้แต่จะสัมผัสร่างกายของเย่คง ร้องไห้ทำไมกันเล่าข้าไม่เจ็บเลยสักนิดเย่คงพยุงตัวให้โผล่เข้ากอดอันชีซีช้าๆเขาเสียเลือดมากจนแทบจะขยับไม่ได้ พูดมาได้ว่าไม่เจ็บทำไมพี่ถึงได้โง่ขนาดนี้โกหกข้าหน้าตายข้าบอกให้พี่ปล่อยข้าไว้พี่เย่คงลุกขึ้นสิข้าจะไปหาหมอหลวงน้ำตาอันชีซีร่วงหล่นเธอกำหมัดในมือแน่น อย่าเสียเวลาเลยมันไม่มีประโยชน์หรอก เจ้าจงไปตามหาจีโบชางเสียเดี๋ยวนี้แล้วปล่อยข้าไว้อย่างน้อยหากพวกมันตามข้ามาทันข้าก็ยังช่วยถ่วงเวลาเจ้าได้เย่คงตอบเสียงแหบแห้งและพูดรวดเร็วเร่งเร้าอันฉีซี ข้าไม่ไปข้าจะไม่ทิ้งพี่ไว้คนเดียวพี่รอข้าอยู่ที่นี่ข้าจะไปตามหมอแล้วรีบกลับมาอันฉีซีดันตัวขึ้นทันทีแต่เย่คงดึงเธอกลับมาอันฉีซีพูดสะอื้นได้โปรดพี่ต้องสัญญากับข้าว่าพี่จะอดทนไว้ให้ข้าไปเรียกหมอมาเถอะนะพี่จะไม่เป็นไรได้โปรดได้โปรดเถอะ หัวใจของเย่คงมีเพียงความปวดร้าวเขาอยากจะเห็นหน้าของอันชีซีมากกว่านี้แต่แค่พริบตาเดียวพวกเขาก็ต้องลาจากกันและมันจะเป็นการจากกันตลอดกาลเขาปล่อยเธอไปไม่ได้ปล่อยไปไม่ได้จริงๆแต่เพราะเขาไม่อาจเห็นแก่ตัวต่อเธอได้เขาต้องช่วยปกป้องเธอให้ถึงที่สุดแต่ท้ายที่สุดเธอก็ต้องไปตามหาเป่ยถังเซียนชายผู้เป็นที่รักของเธอต่อให้วันข้างหน้าเธอจะลืมเขาจริงๆแต่มันไม่สำคัญหรอก เย่คงหลอกตัวเองซ้ำและซ้ำเล่าว่าเขาจะไม่ตามหาตัวเธอเขาจะต้องไม่เรียกหาชื่อเธอแต่เมื่อเขาได้เห็นเธออีกครั้งความพยายามทั้งหมดที่สั่งสมมาก็มลายหายไปเขาทำไม่ได้สักทีเขาอยากเจอเธออีกครั้งอยากกอดเธออีกครั้ง และปกป้องเธออยู่อย่างนี้แม้เธอจะมองไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นเธอแค่เท่านั้นก็พอ เย่คงจับแขนของอันชีซีไว้แน่นดวงตาของเขามีแต่ความสดใสจนอันชีซีประหลาดใจเด็กโง่หากเจ้าไปหาหมอในตอนนี้แล้วข้าหายไปเมื่อเจ้ากลับมาล่ะ ไม่เราสัญญากันแล้วว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยดีหากไม่มีพี่อยู่เคียงข้างแล้วข้าจะทำอย่างไรอันชีซีมองเป่ยถังเซียนอย่างตื่นตระหนก เย่คงยิ้มอย่างขมขื่นและถามเธอทั้งริมฝีปากสั่นเทาชีซีข้าอยากจะถามเจ้ามาโดยตลอดแต่ไม่กล้าเจ้าช่วยยกโทษให้ข้าเรื่องนั้นจะได้ไหม อันชีซีจับมือเย่คงเธอพูดเสียงดังข้าไม่ยกโทษให้ร่างกายของเย่คงแข็งทื่อในทันใดอันชีซียิ้มอย่างหยอกล้อใส่เขาและพูดรวดเร็วไม่ใช่ว่าข้าไม่ยกโทษ แต่เพราะพี่ไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วข้าจะยกโทษให้เรื่องอะไรล่ะ เย่คงมองอันฉีซีดวงตาของเขาเบิกกว้างจริงเหรอเจ้าไม่ได้ จริงสิข้าจะหลอกพี่ทำไมอย่าโทษตัวเองเลยนะโอ้และตราบใดที่พี่ยังอยู่ดีข้าจะไม่โกรธพี่ ดังนั้นรอข้าไปตามหมอมาที่นี่ตกลงไหมอันฉีซีหรี่ตาลงพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้เอ่อไหลเธอวางร่างงนเงนของเย่คงไว้ที่พื้น และหันหลังกลับ แต่เย่ คงก็หยุดเธอไว้อีกครั้งฉีซีเจ้าจูบข้าทีจะได้ไหม บทที่403เย่คงถามอันฉีซีอย่างระแวดระวังเพราะความคาดหวังใหญ่หลวงก่อให้เกิดประกายความสว่างในหัวใจของเขา อันฉีซีโน้มตัวลงจูบริมฝีปากเย่คงทันทีอย่างไม่ลังเลมันเป็นจูบที่นุ่มนวลล้ำค่าและสิ้นหวังเหมือนจะเป็นการบอกลาในค่ำคืนสุดท้ายที่ยาวนานตลอดไป ไร้ซึ่งการสัมผัสอื่นที่ลึกซึ้งราวกับไม่มีใครอยากทำลายความอบอุ่นและสงบที่แสนสั้นของสัมผัสจูบนี้ อันชีซีสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นแรกของตัวเองและเย่คงก็เช่นกันแม้ว่าเย่คงจะไม่อยากละริมฝีปากจากเธอแต่อันชีซีก็ถอนตัวออกไปเสียก่อนเธอมองรอยยิ้มที่ดูพึงพอใจของเย่คงรอข้าก่อนนะข้าจะกลับมาในไม่ช้า เย่คงพยักหน้าช้าๆเขามองดูเธอวิ่งห่างออกไปเรื่อยๆพร้อมกับดวงตาของเขาที่ค่อยๆหมดหวังทันใดนั้นเลือดสีดำก็พุ่งออกมาเต็มปากเย่คงยิ้มด้วยความโล่งใจพลางพึมพำโชคดีที่มันไม่โดนตัวเจ้าพิษมันร้ายแรงจริงๆเด็กบ้าข้าจะงีบหลับแล้วนะข้าหวังจริงๆว่าเจ้าจะปลุกให้ข้าตื่นได้ ดวงตาของเย่คงเปี่ยมไปด้วยความโล่งใจและคาดหวังและในที่สุดเขาก็ค่อยๆตกอยู่ในค่ำคืนรกร้าง ว่างเปล่ามองดูอันฉีซีหายลับไปเปลือกตาหนักอึ้งปิดลงย่างช้าๆเย่คงอยู่ในความมืดมนมาทั้งชีวิตการที่เขาได้พบอันฉีซีเหมือนได้เห็นแสงสว่างก้อนใหญ่ส่องให้เขาได้เข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแม้ว่าเขาจะไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้เลยเขารู้ดีว่าเขาคงทำได้เพียงรอให้ตัวเองได้เกิดใหม่อีกครั้งภายในใจของเย่คงยังคงนึกเสียดายที่ไม่ได้ถามคำถามสำคัญที่สุดออกไป อันฉีซีหากมีชีวิตหลังความตายอยู่จริงข้าขอเรียกเจ้าว่าซีเอ๋อจะได้ไหมแต่งงานกับข้าเถอะนะ แต่มันก็เป็นคำถามที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ยและไม่มีโอกาสจะได้ฟังคำตอบอีกแล้ว เสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วอันฉีซีจ้องมองร่างที่นอนอยู่บนพื้นหลับไหลราวกับคนนอนฝันหวานกล่องยาในมือของเธอร่วงหล่นระเนระนาด เหมือนหัวใจของอันฉีซีหยุดเต้นไปชั่วขณะ ไม่เย่คงไม่เสียงที่ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นความเศร้าหรือการแผดคำรามอันฉีซีเงยหน้าจ้องมองท้องฟ้าว่างเปล่าเสียงของเธอก้องไปทั่วเมืองเงียบงัน เซียวหยาค่อยๆก้าวเข้ามาช้าๆหาอันฉีซีมองดูเธออุ้มร่างไร้ชีวิตของเย่คงอย่างตกตะลึงดวงตาบวมช้ำเพราะสูญเสียน้ำมากเกินไป อีโมเบะ เซียวหยาขานชื่อเธอขึ้นอันฉีซีหันมองเซียวหยาน้ำตาของเธอไหลอีกครั้งราวเขื่อนแตกยิ่งเซียวหยามองอันฉีซีที่ตกอยู่ในสภาพเศร้าโศกเธอก็ยิ่งเศร้าโศกมากเสียยิ่งกว่า เสียงทุ้มลึกดังขึ้นมู่หมาเย่ค่อยๆกวาดตัวเซียวหยาเข้าในอ้อมแขนของเขาอย่างน้อยนางก็ปลอดภัย แต่หน้าตานางช่างน่าเวทนาจริง หาเหตุใดข้าถึงไม่อยู่เคียงข้างนางเป็นเช่นนี้ทุกครั้งเมื่อนางต้องการคนเคียงข้างมากที่สุดแต่ข้ากระทั่งตอนที่นางยังเด็กก็ตามข้าไม่ควรข้าไม่สมควรเป็นแม่นางเลยเซียวหยาพูดอย่างเชื่องช้า ชายคนหนึ่งหรี่ตาลงและจ้องมองคนทั้งสามเขากำลังจะเข้าใกล้ตัวอันฉีซีแต่เซียวหยาก็แผดเสียงขึ้นทันทีที่เขาขยับตัวเทียนเหิงท่านรับปากกับข้าว่าเจ้าจะไม่ทำร้ายนาง แต่ทั้งท่าน และพวกของท่านได้เลยข้ายินดีต้อนรับข้าจะเด็ดหัวมันทิ้งให้หมด ทำไมกันเล่า ในเมื่อเจ้าได้พบข้าแล้ว เจ้าอยากจะให้ผลลัพธ์เป็นเช่นนั้นจริงหรือข้าเพิ่งจะได้มารับตัวเจ้าหญิงน้อยของข้าที่หายไปคิดให้ดีซีเหตุใดข้าจะต้องทำร้ายนางเสียงของชายหนุ่มตอบอย่างทุ้มต่ำสะท้อนไปมากับอากาศเขามองเซียวหยาอย่างแน่นิ่งข้าสั่งคนเหล่านั้นไม่ให้ไล่ล่านาง นางเป็นลูกสาวของข้านะเซียวหยาเจ้าไม่ไว้ใจในตัวข้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ ใช่เพราะท่านจะพูดสิ่งใดก็ได้ที่ท่านต้องการ เพราะข้าไม่อาจรู้ว่าท่านพูดจริงหรือเท็จเซียวหยาหัวเราะเยาะอีกอย่างหนึ่งอิโมเบะก็ไม่ต้องการคนเช่นท่านอย่าได้บังคับนางที่ผ่านมานางต้องทนทรมานหลายสิ่งหลายอย่าง และเกือบจะทั้งหมดมันเป็นเพราะพ่อที่ไร้ความสามารถเช่นท่าน บทที่ 404 เทียนเหิงหลับตาและถอนหายใจเขาเดินเข้าหาอันฉีซีที่กำลังมองดูพวกเขาทั้งสองเถียงกันอยู่อย่างดุเดือด แม่เสียงแหบแห้งตะโกนต่ำร่างกายของเซียวหยาแข็งทื่ออย่างไม่เชื่อเธอทั้งตกใจและปลื้มปริ่มยินดี อิโมเบะเจ้าเต็มใจเรียกข้าว่าแม่จริงๆใช่ไหมน้ำตาของเซียวหยาไหลนองเธอวิ่งปรี่ไปหาอันฉีซีและคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ แม่ขาพี่เย่คงจากข้าไปแล้วแม่ช่วยหาที่สวยๆงามๆและนอนสบายให้พี่เย่คงหน่อยจะได้ไหมแล้วค่อยพาข้าไปที่ชานเมืองข้ากับเป่ยเป่ยจะได้อยู่ที่นั่นด้วยกันตลอดไปเสียงของอันฉีซีค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆพร้อมกับร่างกายของเธอที่ค่อยๆทรุดลง อิโมเบะอิโมเบะเสียงตะโกนของเซียวหยาดังก้องเพียงแต่อันฉีซีไม่ได้ยินมันอีกแล้ว ในตาของเธอมีแต่ความมืดและเงียบงัน ในพระราชวังของราชวงศ์หนานเยว่ห้องหนึ่งที่ติดอยู่กับห้องนอนของจักรพรรดิเต็มไปด้วยสตรีนับไม่ถ้วนพื้นผนังของวังถูกขัดจนมันเป็นเงาวิบวับการจัดวางเครื่องเรือนที่พิถีพิถันภาพวาดและรูปปั้นแกะสลักวิจิตรบรรจงทุกรายละเอียดแสดงความยิ่งใหญ่โออาของราชวงศ์ ภายในวังใหญ่ยังมีวังเล็กซ้อนอยู่มันสมบูรณ์แบบเกินพนางดงามพอๆกันดูเหมือนว่าจะถูกเตรียมไว้สำหรับทายาทตัวน้อยแต่สุดท้ายก็ว่างเปล่า หวงซีหยวนองค์รัชทายาทในปัจจุบันถือกำเนิดจากต้นตระกูลนางสนมผู้สูงศักดิ์ใครก็ต่างคิดว่าเธอจะได้ย้ายเข้าไปในวังนั้นที่หญิงสาวต่างใฝ่ฝันแต่เรื่องราวพลิกผันจักรพรรดิย้ายกลับไปอยู่กับนางสนมื่นทำให้ข่าวแพร่กระจายไปทั่วทันทีและเวียดนามใต้ก็เดือดพล่าน สถานที่แห่งนั้นมันมีไว้เพื่อเจ้าและลูกข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะกลับมาหาข้าอีกเมื่อไหร่ แต่ในเวลานี้เจ้ายินดีที่จะกลับไปกับข้าไหมเทียนเหิงจ้องมองเซียวหยาในตาของเขายังคงมองหญิงตรงหน้าอย่างเสน่หาเวลาที่ผ่านไปนานนับ20ปีไม่อาจหยุดความรักที่เขามีต่อเธอได้เลย เซียวหยาเบือนสายตานี้เธอพูดตอบเขาอย่างสงบนิ่ง ความรักในอดีตที่เรามีมันเป็นเพียงความผิดพลาดก็เท่านั้นข้าเคยคิดว่าข้าตกหลุมรักท่าน แต่ข้าช่างโง่เขลาจนไม่อาจรู้ตัวได้ว่ามันคือความหลงไหลชั่วครู่หลงคิดว่าท่านรักข้าแต่ที่จริงแล้วท่านรักในอำนาจและพลังเหลือล้นของตัวเอง ท่านรู้หรือไม่ว่าพ่อของท่านส่งคนไล่ล่าตามข้าและอิโมเบะเป็นเวลาหลายปี แม้ว่าเขาจะตายลง แต่คำสั่งสุดท้ายก่อนสิ้นใจก็ยังคงเป็นการรังควานข้าและลูก ท่านคิดว่าอย่างไรหรือท่านสามารถรักษาความเจ็บปวดทรมานที่ข้าและลูกต้องเผชิญผ่านมันมาได้หรือไม่ เหตุผลที่ข้าพาอิโมเบะหนีไป ก็เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้นาง ใบหน้าของเทียนเหิงเปลี่ยนไปมีแต่ความตื่นตระหนกเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองติดหนี้เซียวหยาและอันชีซีมากขนาดนี้แต่เขาก็ยังคงอยากที่จะควบคุมทุกสิ่งแต่หลังจากผ่านไปหลายปีและข้ากลายเป็นคนชั่วร้ายในสายตาเจ้า เจ้าก็ต้องให้ลูกสาวคนนี้แก่ข้าตราบที่ข้าต้องการนาง หรือเช่นนั้น ท่านจะเลิกเป็นพันธมิตรกับเป่ยถังยุ่นด้วยการฆ่าเขาด้วยน้ำมือตัวเองได้หรือไม่เพื่ออิโมเบะฆ่าลูกเขยแห่งเวียดนามใต้คนใหม่ของท่านซะสิเซียวหยาเยาะเย้ย เป็นไปตามคาดเทียนเหิงนิ่งคิดไปเป็นเวลานาน เพราะคำตอบของเซียวหยาราวกับเป็นคำปฏิเสธเขาและผิดคาดที่คำตอบของเทียนเหิงไม่เป็นไปอย่างที่เซียวหยาต้องการ หากลูกสาวข้าต้องการเช่นนั้นจริงข้าจะทำแค่นางมีความสุขเทียนเหิงตอบพลางมองเซียวหยาที่กำลังอยู่ในสีหน้าประหลาดใจ เซียวหยาไม่ตอบอะไรเธอหันหน้ามองหามู่หมาเย่รอยยิ้มอ่อนๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาพร้อมกับดวงตาของเทียนเหิงที่กำลังริษยาและเจ็บปวด เซียวหยาเซียวหยา เจ้ายังรักข้าอยู่หรือไม่เทียนเหิงตะโกนดัง ไม่ข้าไม่เคยรักท่าน หากข้าได้พบมู่หมาเย่ก่อนท่านข้าจะเลือกเขาเทียนเหิงแม้ว่าข้าจะบังเอิญพบท่านก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่านั่นเป็นความรักที่แท้จริง มันเป็นเพียงความหลัว ผิดและไร้เดียงสาของข้าเซียวหยาตอบกลับทันทีข้ารู้เพียงว่าข้ารักมู่หมาเย่มาโดยตลอดเซียวหยายิ้มอย่างโล่งอกที่เธอได้เปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง และรอยยิ้มนั้นก็ค่อยๆกว้างขึ้น เมื่อเห็นร่างของเซียวหยาค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆดวงตาของเทียนเหิงก็รีลงช้าๆเขาพึมพำอย่างเงียบๆคนเดียวเช่นนั้นลืมมันไปเสียเถอะข้าจะปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระอย่างน้อยที่สุด ลูกสาวคนนั้นก็เป็นของเราสองคน บทที่ 405 ซีหยวนเดินเข้าไปในวังเพราะเขาอยากเห็นหน้าของหญิงสาวผู้ทำให้พ่อของเขาที่เย็นชาราวกับน้ำแข็งหลอมละลายลงแต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามตำแหน่งองค์หญิงจะต้องเป็นของแม่เขาคนเดียวเท่านั้น แต่เมื่อซีหยวนได้เห็นหน้าของหญิงสาวที่คุยกับพ่อของเธออยู่ตัวของเขาก็แข็งทื่อและชินชาไปหมด เขามองหญิงสาวในชุดสีฟ้าอ่อนด้วยความไม่เชื่อสายตาเพราะหน้าตานางช่างคล้ายกับอันชีซีราวกับเป็นคนคนเดียวกันเสียอย่างนั้นมันทำให้ซีหยวนรู้สึกเป็นการยากที่จะยอมรับหญิงสาวตรงหน้าได้ทั้งยังรู้สึกตกใจและไม่เข้าใจในเวลาเดียวกันเซียวหยาอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอแล้วอันชีซีหลักความสัมพันธ์ระหว่างหญิงทั้งสองคนนั้นและพ่อของเขาคืออะไร อันชีซีพูดขึ้นด้วยเสียงแหบแห้งท่านเป็นพ่อข้าหรือ ชายตรงหน้ามองอันฉีซีด้วยความรู้สึกผิดเขาละทิ้งละเลยลูกสาวที่เป็นแก้วตาดวงใจของเขาไปจมอยู่กับความเสียใจที่หาอันฉีซีไม่พบตลอด17ปีที่เฝ้าไล่คว้าเขาโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทิ้งโทษเล่าไม่เคยรู้เลยว่าพ่อของตัวเองผู้ซึ่งเป็นปู่ของอันฉีซีไล่ฆ่าเธอ คำสั่งของเขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แม้เขาจะหลับตาเฝ้าความว่างเปล่าไปแล้วก็ตาม จนทำให้เรื่องกลับตาลปัตรเซียวหยาต้องสับเปลี่ยนตัวอันฉีซีและอันชูยี่ผ่านความลำบากทรมานมาอย่างมากมาย อีโมเบะข้าเป็นพ่อแท้ๆของเจ้าจริงๆข้าเฝ้าตามหาเจ้าและแม่เจ้ามาหลายปีแล้วแต่แม่เจ้าเล่นซ่อนหาเสียจนข้าไม่อาจพบได้เทียนเหิงตอบพลันในตาของเขาก็เปียกชื้น อันฉีซีฟังอย่างเงียบเชียบมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะยอมรับชายคนหนึ่งคนที่จู่ๆก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเธอและสารภาพกับเธอว่าเขาเป็นพ่อที่แท้จริง อีโมเบะ เจ้ายกโทษให้พ่อเจ้าจะได้ไหมเทียนเหิงถามเสียงแผ่ว เขาอยากจะทำหน้าที่พ่อที่เขาควรจะทำให้ได้ในชีวิตที่เขาเหลืออยู่นี้ ค่ะอันฉีซีไม่รู้จะตอบเทียนเหิงว่าอะไรเธอไม่รู้ว่าควรจะให้อภัยเขาหรือไม่ควรแล้วทำไมถึงไม่ควรละท้ายที่สุดอันฉีซีก็ยิ้มอ่อนๆขึ้นข้าไม่เกลียดท่านหรอก ในเมื่อทุกสิ่งหมุนให้เป็นเช่นนี้แล้วข้าก็บอกได้เพียงข้าซาบซึ้งจริงๆดวงตาของเทียนเหิงรีลงอย่างครุ่นคิดและสว่างกว้างขึ้นเขาไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วลูกสาวของเขากลับมาอยู่ในอ้อมอกเขาไม่ต้องพยายามตามหาเธออีกต่อไปเขาจะได้รับการให้อภัยจากเธอและอย่างน้อยเธอก็ยังเต็มใจจะคุยกับเขา เขาเข้าใจถูกหรือเปล่า คือลูกของ ข้าอันฉีซีพูดอย่างตะกุกตะกักสิ่งที่เธอกังวลเหนืออื่นใดคือสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่อยู่ในท้องของเธอ เธออยากจะร้องขอให้ชายตรงหน้าช่วยเรียกหมอมาให้ ไม่ต้องห่วงพ่อไปตามหมอหลวงมาดูอาการเจ้าแล้วร่างกายเจ้าไม่ได้ผิดปกติอะไรนอกเสียจากเหนื่อยล้าและยังอ่อนแอแค่พักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้น ส่วนลูกเจ้าก็แข็งแรงเช่นกัน พ่อเชื่อว่าอีกไม่ช้า ลูกก็จะแข็งแรงดังเดิม รวมถึงเจ้าตัวเล็กด้วยเทียนเหิงพูดอย่างตื่นเต้นราวกับว่าเขาตั้งหน้าตั้งตารอเด็กน้อยในครรภ์ เขาไม่เคยได้กอดอันฉีซีเมื่อครั้งที่เธอยังเป็นเด็กเลยและตอนนี้อันฉีซีก็กำลังจะเป็นแม่คนแล้วในพริบตาเดียวก็เท่านั้นแต่เขาจะต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอและหลานตัวน้อยเขาจะไม่ปล่อยให้แม่ลูกคู่นี้ต้องตกอยู่ในความทุกข์ทน อันฉีซียิ้มอ่อนอย่างสบายใจทั้งที่จริงแล้วเธอยังกังวลอยู่บ้างเพราะเธอกำลังตั้งท้องเธอไม่รู้ว่าเธอจะมีเรี่ยวแรงไปตามหาเป่ยถังเซียนหรือเปล่าในเวลานี้แต่ถึงอย่างไรเธอก็จะดูแลตัวเองให้ดีให้พร้อมที่สุดในการตามหาเป่ยถังเซียน เทียนเหิงหันมองกลุ่มสาวใช้และขันทีประจำวังเขาออกคำสั่งทันที พวกเจ้าจงอยู่รับใช้องค์หญิงอย่าให้ได้มีสิ่งใดผิดพลาดเด็ดขาดจงปฏิบัติต่อนางราวกับปฏิบัติต่อข้าจำไว้ เหล่าทาสคุกเข่าลงเคารพรับคำสั่งสายตาพวกเขาค่อยๆเหลือบมองเทียนเหิงที่เดินลับตาหายไป ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ